ของผมเป็นสีฟ้าของผมสีฟ้า
อยู่บนหัวพี่โปเต้พี่เต้เดิน
เต้มันเปลี่ยน
ต่อตัวต่อตัวต่อตัวน้องพี่
เปลี่ยนสีหน้าล็อบหน้าล็อบบี้ครับพี่เจมส์คอนเนอร์ก่อน
กล้าส่งพี่หน่อย
เฮ้ยหนูหนูสีอะไรหนูสีเขียวอ่ะหนูยังได้สีเหลืองอ่ะ
อ่า
ทำไมหนูเป็นสีเขียวอ่ะ
มันเปลี่ยนสียังไงอ่ะ
ต่อมาต่อมาอี
slash slash color
ใครเหยียบหัวหนูอ่ะ
เอ้ยพี่มาเต้เดินหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงกล้าพี่แท็บมาซื้อเกมให้เจมส์มาถ่ายตังค์พี่อีกแล้ว
ตายตายตาย
เก่งนะเก่งนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สามโอ้ข้างล่างไม่โดดเลย
มาผมมาแล้วผมมาแล้ว
หนึ่งสอง
อ่าพังหมดเลย
เทกระจาด
เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์พี่พี่เจมส์ร้องเพลงหน่อย
สีชมพูคือ F เหรอ
เฮ้ยทำไมพี่ได้สีที่ต้องการอ่ะ
มันมีสีมันมีสีม่วงด้วยออกแล้วเข้าใหม่แพท
ใช่ออก
ได้นี่หนูเป็นสีม่วงแล้ว
หัวอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
สีเหลืองคือใครเหรอ
ขาดหนึ่งครับขาดหนึ่ง
แทนนี่สีเหลืองคือแทนนี่
แผ่นนี้เหรอ
ขาดหนึ่ง
หนูขอขึ้นด้วย
ขยับ
ได้หรือเปล่า
ออนไลน์เพออนไลน์
พีออนไลน์แล้วก็คำ
ไอ้ใครเหยียบหัวหนูเนี่ย
ใครเนี่ยสีน้ำเงินใคร
โคตรหนัก
เสียเงินใครไม่รู้พี่ผมสีฟ้า
ขี่ม้าส่งเมืองขี่ม้าส่งเมืองตีเร็วตี
ไม่เหมือนกันเหรอวะ
พี่เบสผมขี่คอพี่
อันนี้นี่อ่ะขึ้นไปค่อยๆขึ้น
แล้วใครคือสีเหลืองมันเหยียบหัวหนูเนี่ย
สีส้มนี่ใครเหรอพี่เบสเหรอ
ว้าย
แล้วสีสีสีเทานี่คือก้าเหรอ
ออกไป
ขั้นบันได
เลี้ยงแถวมันก่อนดิเราทีละคนทีละคน
ออกไป
บันไดเออขึ้นไปขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่เรา
ไอเหลืองเนี่ยมัน
เรียกตัวดีกว่าเรียกเรียก
เลยเลี้ยงเลยเลี้ยงจุ่มเลย
เลี้ยงเลยเอาจุ่มจุ่มเลี้ยงเลยไปเลยแค่นี้อ่ะตันพี่
ไหน
มาดันมา
นี่
ทำอะไรอ่ะ
สีสีสีแดงนี่ใครอ่ะ
ผมผม
สีแดงไม่ใช่พี่เหรอ
สีชมพูอ่ะ
ผมผม
สีส้มอ่ะ
เราลงไม่ได้
ผม
สีม่วงคือหนู
สีเหลืองอ่ะ
ผม
สีน้ำเงินน่ะสีฟ้า
ผม
สีสีสีเทาสีใครอ่ะ
อ่าสีเทาผมเองครับ
เอาอันนี้
จะไม่เปิดกล้องก็ไม่ได้สินะเกมแบบนี้
หนึ่ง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 
หนึ่งอันนี้เป็นอะไร
เอาแล้วสีเขียวไม่ใช่เจม
เฮ้ยใคร
กูงงสีใครเป็นใคร
ดึงจอ
ให้แล้วพี่เจมมาหรือยังเนี่ย
มาแล้ว
อยู่แล้วเอาสตรีมบังล่าง
เฮ้ยเราต้องต่อตัวไป
แถวต่อแถว
ต่อแถวต่อแถว
อย่าดันให้กูออกไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่นะ
มันผ่านแล้วต่อไปต่อไป
เจมไม่ผ่านให้หน่อย
อันนี้ผ่านปะ
ไม่ผ่าน
ผ่านแค่คนเดียวก็ได้
เฮ้ยไปเร็วผ่านคนเดียว
ใจเย็นๆใจเย็น
นึกว่าเดินได้อีกหน่อย
อย่าเดินอย่าเดินส่งส่ง
อ่ะส่งส่งแล้วส่งแล้ว
อะไรนี่
เย่กดปุ่มกดปุ่ม
แล้วผมจะไปไง
เย้
พลังมิตรภาพ
เอาเอากุญแจเอากุญแจ
กูโดน
เย้
ได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
ผมไม่อยากอยู่ข้างล่างเลยโดนเหยียบหัวรัว
เออ
เออเออทำไมอ่ะมันเกินเหรอ
ต่อตัว
ได้ได้ได้เอ้าลงมาทำไมอ่ะ
ไอ้ใครมีกุญแจ
ต่อตัว
ใครอ้วนอ่ะ
ตัวเหรอพี่
อย่าโดด
อ๋อต้องอย่าโดด
อ๋อโอเค
อ๋อ
อย่าโดดกล้าอย่าโดด
อย่าโดด
เฮ้ยเราขึ้นยังไง
เออ
เอ้ากุญแจหาย
อยู่นี่
อย่าโดดอย่าโดด
มันต้องมาอีกสองคน
มันต้องมีคนมันต้องหลายแถว
ให้มันขึ้นได้ครบสิ
มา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 
สวย
เอากุญแจให้น้อง
พี่ไอ้กล้าดื้อ
สีส้มใครอ่ะ
กล้ากุญแจเฮ้ยไม่ผมมีกุญแจด้วยพี่ผมมีกุญแจผมต้องเป็นคนขึ้นหรือเปล่า
ไปไป
เออใช่กุญแจขึ้น
อย่าโดด
เต้อย่าโดด
ได้ไปไหมเนี่ย
เฉย
ไปวะ
ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปคนเดียวนะ
เดี๋ยว
เอาแล้วคนอื่นน่ะ
จับมือเฮ้ยมันจับมือได้มันจับมือได้ไหม
แล้วมันแล้วมันออกมาขึ้นมายังไงอ่ะ
จับมือได้ไหม
มือมือ
แปดคนถึงจะขึ้นมึงไปคนเดียวทำไม
จับมือได้ไหม
แล้วมันจะผ่านยังไง
เฮ้ย
มาถึงกูก็เห็นแววแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดินมา
ไปอ้าวแล้วเหยียบหัวหนูทำไม
ผมง
อย่าพักอย่าพัก
อย่าพังหนู
ใครรีบ
ดี
ไปไป
ดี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 
ไปกดตูน
สวยเลย
สวยมากสวยมากกดเลย
เชี่ย
สวย
ผม
ขึ้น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 
ภาพเดิมเลย
ใครก็ได้เหยียบหัวไอ้ไอ้เต้กระโดด
ภาพเดิมเลย
ไป
ไปยัง
มันลง
ไม่ได้แล้วผมเป็นฐานเนี่ย
มันจะลด
เอากุญแจไป
แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยคนหนึ่งก็อยู่ข้างบนคนหนึ่งก็อยู่ข้างล่าง
ด้วยกูด้วย
จุดพุจุดพุจุดพุ
มันดึงนะ
ปิงปิง
ไงต่อ
โอ้มันอีโมย
โนโนคุณโน
อีโมยังไง
คุณโน
โนโหวตโน
รีบป่ะ
ลีลีลี
นี่ไงนี่ไงขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยขึ้นให้สุดขึ้นให้สุดเดี๋ยวใจ
ไปไปไปเร็ว
เอาแล้วทำไมพี่ไม่มา
โอ้พี่เพชร
พร้อมกันเราอย่าบังหัวเพื่อน
โอ้ย
ให้คนข้างหลังไปก่อน
อ่ะคนหลังไปก่อนคนหลังไปก่อน
อ่าคนหลัง
เดี๋ยวก่อนไปไป
เออ เปิดเปิด
ประตูเปิดประตู
เปิดประตู
พี่เอกกุญแจอยู่ที่พี่
ลูกศรขึ้นลูกศรขึ้น
ใครเป็นบังประตู
ใครบังประตูดูถอย
W เออสวยเออ
เข้าไงวะ
กด W พี่เอกพี่เบส
ออกมาได้เลยพี่
ออกมาได้ด้วยเหรอ
ได้
เย้
เย้
เขาบอกว่ามันมีสามด่านอะเกมเนี้ย
อ้าว
โอเค
เอาเลขสี่คืออะไรพี่
นิดเดียว หยิบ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 
ไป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 
นับไปดีนะ คนนะ
ไปเลยบันไดบันไดบันได
หกเจ็ด
เดี๋ยว
ต้องแปดคนเต็มต้องแปดคนเต็ม
กระเถิบแล้วอ่ะ
หน่อย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไปรับไปบันได
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
โดดพร้อมกันโดดพร้อมกันโดดพร้อมกัน
เหลืองเหลืองเหลืองเถิบมานิดนึง
ไอ้ข้างบนโดดพร้อมกันให้ให้คนข้างล่างแทรกมาได้
สีเหลือง
ขอเข้าไปหน่อย
มันต้องโดดพร้อมกันนะ
โดดโดด
พร้อมกันโดดพร้อมกัน
นวด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สวยโดดโดด
สาม
สวย
ไปด้วยไปด้วย
เอาไหมเรานับพร้อมกันดีกว่าให้คน
นับให้หน่อยพี่
หนึ่ง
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 หนึ่งนี่นี่ดูสัญญาณสีดูสัญญาณ F ดูสัญญาณ F
หนึ่ง
ถอยมาหน่อยนึง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ได้ดิ
หนึ่ง
เอ้ยอย่าออก
ผมรู้
วินแล้ววินแล้ววินแล้ว
เฮ้ยกาเออได้แล้ว
มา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 
ผมก็อยากให้ขึ้นไป
เออขยับขยับ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ก็อยากให้ขึ้นไป
สีม่วงสีม่วงขยับ
ขยับขยับ
ทำมันขั้นบันไดเนี่ยบันได
ขยับขยับ
อ๋อ
หนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวแล้วเราทำอะไรเราแป๊บนึง
ไอ้น้องพี่
เข้าขวากล้าขยับเข้าเอ้ย
อันนี้เป็นขั้นบันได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 
ขึ้นนะขึ้น
นี่นี่เป็นเป็นขั้นบันไดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินแนบ
โอ้ย
แนบแนบเอาเอาหน้าเอาหน้า
ต่อต่อ
หน้ากับเออขั้นบันได
เดี๋ยวค่อยแนบค่อยแนบ
น้องพี่กระโดดขึ้นไปน้องพี่
ทรงดีทรงดี
อ่าพี่เบสพี่เบสออกมาหน่อยพี่เบสออกมาหน่อย
ให้เป็นหลักฐานของเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาทำไงอ่ะ
เย้
อ้าว
อย่าขยับเยอะ
งั้นงั้นเราเริ่มตรงนี้เราเริ่มตรงนี้เราเริ่มตรงนี้
อ่าเริ่มเริ่ม
เอาไปไปไป
หนูเป็นหาเหรอโอเค
ตกไม่ตก
หัวฉันละ
มาเกมนี้แสบตาจังวะ
ไปครับ
เออนี่แหละเย้เฮ้ยได้ได้ได้ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
นี่ไงก็มาขึ้นขึ้นหัวทีละคนสวยเลย
หนึ่งสอง
กระโดดกระโดดกระโดดหนึ่งสองสามเหมือนเดิม
มันภาพเดิมนี่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนให้พี่เอกเป็นฐานไงแล้วก็นี่เนี่ยไม่ต้องออกก็ได้
กระโดดกระโดดพร้อมกันหนึ่งสองสามแล้วก็เสียบข้างล่างเข้ามา
โอเคหนึ่ง
สอง
สาม
พี่เน็ตไม่เท่ากันเหรอ
กระโดดกระโดด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เร็วเดี๋ยวใครสีม่วงติด
เอาเร็ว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 สู้สู้
พี่กระโดด พี่กระโดดหน่อย
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
ดูตัวพี่เอกดิ
One eternity later.
นี่ไงหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง
เออว่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมถอย
มีคน
พี่เจมถอย
สีเหลืองไงสีเหลืองไม่กด
พี่เจมถอยไปไม่เหลือไอ้ก้าน่ะ
นี่ไงเออ
แค่นี้ก็ได้เหรอเนี่ย
แค่นี้เหรอ
เอาลงรูไปเลย เออ
คือว่าอยู่วุ่นวาย
มาต่อตัวทำไมอ่ะ
เราก็แค่ดันเฉยๆอ่ะ
โอเคชนะแล้วมาคุณเจ
พี่เราต้องข้ามไปให้ได้ทุกคนก่อน
เออว่ะชิบหายแล้ว
เอ้ย
ได้เลยดันเลย
พี่เบสเราต้องเราต้องดันไปฝั่งซ้ายเราต้องดันไปฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้าย
ดัน อ่านั่นแหละ
พี่เบส
ได้
ฝั่งนู้นเลยพี่
ไม่เราดันให้พี่เบสขึ้นอยู่ข้างบนไง
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
เออว่า
ได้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 
เบสโดดมาพี่เบสโดดมา
โดดมาเลยพี่โดดมาเลย
สีเหลืองมาดันแล้ว
เดี๋ยวอย่ามาบังไอ้แก
โอ้ยดี
เฮ้ยชิบ
ดันหนึ่งคนดันอีกหนึ่งคน
เอฟ
กูไม่ได้ไปตอนนี้กู
เบสโดดมาอย่าชิดเกินแล้ว
เออ
เออ
เออ เย้
อยู่ก็อยู่ไกลปู
เฮ้ยมันง่ายเหมือนกันนะเกมนี้
เลื่อนแล้วนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินพี่
พี่พี่จะเดินพี่เออพี่
คนละก้าวก้าว
นี่นี่
อ่ะคนละก้าวพี่คนละก้าว
เออคนละ
เก้า
ไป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 เดิน
คนละก้าวแล้ว
เจมเจมโดด
เออกดตุ้ม
เออ
กุญแจ
เอาอ่ะ
เฮ้ยเอามันขึ้นบนไม่ได้
อ้าวแล้วพี่เจมโดนขังอ่ะ
ไอ้ต้องไปเรื่อยๆป่ะ
อันเนี้ย
ชิปหายแล้วเรา
กดตุ้มกดตุ้มกดตุ้ม
ให้เจม
อ๋อเปิดให้หน่อย
เดี๋ยว
อย่าบัง
กดคนละตุ้ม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 ดันมาทำไมเนี่ยไอ้สีส้ม
ไม่มันน่ามีแปดตุ่มอะ
สีส้มคือพี่เบสต้องไปใจเย็น
โทษทีพี่เบสโทษที ทุกขอโทษ
นัวนะนัวนะเต้นนัวนะ
เห็นเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเลย
กูไม่ใช่แก
ไม่ใช่ไก่
หนูนึกว่ากายอะเนี่ย ไป เฮ้ยกระโดด
อุ้ยอ้าว
ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยว
ไปแล้วโว้ย
ไปด้วย
เฮ้ยใครดึงมา
ไอ้ใครเอาอะไรมาบังอ่ะ
ไอ้ผมว่าข้างล่างต้องไปด้วยป่ะข้างล่างอ่ะ
นั่นเดี๋ยวพี่
ไม่มีมีนี่ไงมีลิฟต์มีลิฟต์
เฮ้ยน้ำหนักมันจะเกินไหม
น้ำหนักลงน้ำหนักลงเออ
เอ้ยเดี๋ยวอ้าว
พี่กดลงมากดลงมา รับหนูด้วยรับหนูด้วย
รับก่อนไม่นะ
ไม่
ยังยังยัง
นั่นไว้
กดลงมากดลงมาเออก
ระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ต่อตัวต้องต่อตัวขึ้นไป
ทันไหมเนี่ย
กระโดดกระโดด
ไม่
กระโดดกระโดด
ว้าย
โอ้ยโอ้ยเลิกดัน
ว้ายไม่นะ
มาได้มาได้มา
เดี๋ยวเราโดนดัน
อ่าโดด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 พี่
มันต้อง
กดลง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 หน่อยกดลง
มันต้องช่วยลงอ่ะ
ใช่ต้องกดลงก่อน
มันต้องไอเนี่ยมันต้อง
มาเร็วมาเร็ว
กดลงกดลงเพื่อหลบกดลงเพื่อหลบ กดลงกดลงเรากดลงพี่
ต้องมายืนทั้งหมดอ่ะ
กดลงไม่ได้มันต้องยืน
มันไม่ไม่ต้องครบทุกคนในหกคนเนี่ย
โอ๊ย
ขาดคนนึงอ่ะ
หนึ่งอ่ะ
นี่ไงนี่ไงข้างล่างมีคนนึง
ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยได้แล้ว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 
เอ้า
อย่าโดน
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ไม่นะ
ไอ้นี่ไงหกคนแล้วหกคนหกคนแล้ว
ฝั่งฝั่งนู้นมาได้แล้วนี่ผมหกคนแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
มาเริ่มต้นใหม่ก้าอย่าบัง
ไปเร็วเดินไปเดินไปเดินไป
ไม่ทันไม่ทัน
มากดลงมากดลงมากดลง
เอ้ยใครมันบังไอ้เต้
ดันไว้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 
ไปไปต้องมีต้องมีต้องขึ้นมาต้องมีต้องขึ้นมา
ไปเร็ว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 
กูดีกว่า
ห้าคนห้าคนกดลงกดลง
โอ้ยติดติด
มาเร็วมาเร็ว
ไม่นะ
พี่เบส
ทำไมเราถึงไม่กดลงเราไม่กดลงหรอแล้วเราจะไปยังไง
มันต้องกดด้วยเหรอก
ดสิ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่เหรอ
ขึ้นขึ้น
โอ้ในที่สุด
ขึ้นไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
กระโดด
โดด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 
อ่าสองสองพอสอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
แล้วเพื่อนไปยังไง
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวลงให้ให้มันลงมารับใหม่ไงสองคน ไป
เฮ้ยเกมโคตรแอคชั่น
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้
เราต้องรอเพื่อนเราต้องรอเพื่อน
แม่ง
ไป
ๆเออเปิดประตูให้หน่อยให้พี่
เปิดไม่ได้
เจมอย่าบังอยู่ที่พี่เอก
ไปด้วย
มีทางรอดสุดแล้ว Go Together เนี่ย
Go together พี่หนูคนที่สาม ค่อยๆไปทีละคนค่อยๆไปทีละคน พี่ขึ้นพี่เบสพี่เบสลาบอ
ติดพี่เอกกันดิกับใคร
เดี๋ยวใคร
กับพี่โบเต้
พี่เบส
อันนี้ใครพี่เบสเหรอ
ใช่พี่เบสลาปะเนี่ย
พี่เบสไม่อยู่
มาแล้วมา
โอ้ยมันพันกันหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยใคร F ดึงอย่าดึง F
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
มันพันกันหมดแล้วอ่ะ
ทำไมหัวเชือกมันมีสองอันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ลากมาเลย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 
ไม่
ดึงดึง
เพลงด้วยโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยต่อตัวต่อตัว
ไม่ไม่ไม่พี่แป๊บนึงพี่ใจเย็น
ขอขึ้นพี่ขอขึ้น
ไม่ไม่พี่ใจเย็นใคร
ต้องให้หัวเชือกไปดิให้หัวเชือกก่อน
พี่พี่
ให้หัวเชือก
พี่เอกด้วยพี่เอกเขาหัว
พันกันละเฮ้ย
เฮ้ยแล้วโหนโหนโหนไหม
ไม่นะ
เอาไปอย่างนี้เอ้ย
ไปเว้ย
กุญแจกุญแจเออ
ดึงขึ้นดึงขึ้นไป
ดึงดึงดึง
ดึงขึ้น
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงผม
ดึงแล้ว
โอ้ยฉากเสียงตาย
เหลือจะเชื่อทุกคนตั้งสติเราหาหัวเชือกก่อน
เชี่ยฉากแอคชั่น
ใครมันแซงคิววะ
รถแอร์ไปแม่งร้อนที่หมายเลยแก
เฮ้ยไม่มีเชือกแล้ว
เชือกหาย
เย้ไม่มีเชือกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเอากาไม่อยู่
อ้าว อ้าว ตายห่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องไปพร้อมกันมั้ย
ใช่ต้องไปพร้อมกัน
เอ้ยไม่ใช่มันต้องต่อตัวแล้วก็ไปปะ
อยู่อยู่
เออว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออว่ะ
ไอ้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 บล็อกนี่มันคืออะไรบล็อกบล็อกเนี่ย
เราหา
มันจะหล่นนะพี่
น่าจะน้องหมาป่ะพี่
แล้วเหยียบหูหูเดียว
น่าจะใช่
เฮ้ย
น่ารักเชียว
พี่แล้วเราก็เรียงตรง
เราเล็งกันคนละบล็อกคนละบล็อก
ไปเลยไปเลยบล็อก
ไม่เก็บกุญแจ
เดินไปเลย
เออ
เดี๋ยวตายหมดเลย
ต้องมีคนนึงอ๋อต้องมีคนนึงลงมาก่อน
มันต้องลงมาก่อนให้ความสูงมันไม่ถึงอ่ะ
มัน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 โดดได้เปล่ามันโดดข้ามได้เปล่า
ไอ้คนบนตัวนั้นน่าโดดได้
ๆงั้นหนูไม่เป็นละ
คนบนสุดน่าจะลงกดลง
เดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ลองเดี๋ยวพี่ลอง
ถ้าไม่ได้พี่โดดลงนะ
เตะไม่หวาดเสียว
จะได้กว่าดูดูละ
ไปเลย
ไป
ว่าไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ได้เฮ้ย
เอาว่า
ได้ได้ได้เออ
โดดโดดโดดเออ
เ
เย้
ชิวๆอ่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
อย่าบังประตูแพตตี้
เอ้ยมันเบียดแล้วดูดิไอ้สองคนเนี้ย
กุญแจอยู่ที่ผมอะพี่
ยากยากกว่าเมื่อกี้ก็เปิดประตู
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
อยู่ที่ก้าอยู่ที่ก้าอยู่ที่ก้าสวย
สวย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่เกมเนี้ย
ไม่นะ
เดี๋ยวตี้เราทำ speedrun มั้ยเนี่ยเลย
ดี
<laughs>